ปักหมุดพิกัดเช็คอินคาเฟ่พังงากันค่ะ บรรยากาศแบบวิวภูเขา ริมทะเล อาหารดี เบเกอรี่เลิศ list มาให้เลือกกันแบบเพลินๆ ใครมีแผนมาเที่ยวพังงา หากิจกรรมทำ คาเฟ่ปังๆ ถ่ายรูปสวยๆ ต้องห้ามพลาด บ้านปลูกผลคาเฟ่ คาเฟ่จังหวัดพังงาที่มีเมนูต่างๆ ให้เลือกมากมาย เมนูของคาวของหวานก็จัดเต็มมาให้หมด ยิ่งไปกว่านั้นเมนูเบเกอรี่เป็นเมนูโฮมเมดที่ทางร้านทำเองอีกด้วย Boonta by the Beach คาเฟ่สวยที่หาดนาใต้จังหวัดพังงา นอกจากจะให้บริการทั้งคาเฟ่แล้ว ยังมีร้านดอกไม้ บาร์และที่พักให้บริการอีกด้วยค่ะ แถมเมนูที่นี่ก็หลากหลายมากๆ น่าทานทุกเมนู บรรยากาศดีติดริมทะเล นั่งรับลมแบบฟินๆ feel good Hippie Fish Beach Cafe คาเฟ่บรรยากาศดี ตกแต่งสวย เป็นร้านยอดนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ อาหารดี ถ่ายรูปสวย รับลมทะเล วิวพระอาทิตย์ตกดินเพลินๆ ลาวิต้าซาน่า ศูนย์ดูแลสุขภาพครบวงจรที่นอกจากสุขภาพจะสำคัญแล้ว อาหารก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ อาหารรสชาติถูกปาก อร่อย ใส่ใจสุขภาพ ในทุกจานมาที่เดียวครบ จบเลยค่ะ ต้องมาแล้วไหม เมนูคาวเด่นจัดเต็มรสชาติสุดอร่อย ที่พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนได้ลิ้มลอง เมนูตำ ยำ ทอด รสเด็ด แอดมินขอแนะนำว่าต้องสั่งเลยละค่ะ บรรยากาศชิคๆ สบายๆ เหมือนทานข้าวที่สวนหลังบ้าน บ้านสวนก๋ง คาเฟ่สวยที่มุมถ่ายรูปดีๆ ปังๆ ได้ทุกมุมของร้านเลยล่ะค่ะ วิวบึงบัวขนาดใหญ่ นั่งรับลมเพลินๆ เมนูเครื่องดื่มทั้งกาแฟ ชาหอมๆ สมูทตี้ ครบ Unnamed Khao Lak ร้านคาเฟ่สไตล์ homey อบอุ่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาเยือน แถมมีเมนูของคาวเบเกอรี่ และเครื่องดื่มให้บริการ ที่สำคัญร้านเปิดเช้าด้วยนะคะ แวะทานอาหารเช้าระหว่างรอไปเล่น ดีสุดๆ ใครมีโอกาสบอกเลยว่าต้องแวะไป การังคาเฟ่ คาเฟ่ริมทะเลบางสัก คาเฟ่ที่เช็คอินกี่ครั้งก็ไม่ตกเทรนด์บรรยากาศสดใสเหมือนสีของร้านเลยล่ะค่ะ โอ้เธอ สวยจี๊ดต้องแวะด่วน มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ชิคๆ และเมนูขนมให้เลือกแบบจุใจ จะไม่มาเช็คอินได้ยังไงกันนะ ฮักกะปงคาเฟ่ หนึ่งคาเฟ่ที่หากได้แวะมาเที่ยวอำเภอกะปงต้องแวะทุกครั้งเลยล่ะค่ะ เอาใจสายธรรมชาตินั่งจิบกาแฟ ร้านน่ารักมากๆ ร่มรื่น feel homey นั่งได้ทั้งวัน เบเกอรี่โฮมเมดที่ทำเองด้วยความใส่ใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต้องลองเลย คือขนมปังโฮมวีตค่ะ อร่อยถูกใจมาก หากได้แวะไปต้องไม่พลาดสั่งเลยนะคะ